ที่ใดมีแสงที่นั่นย่อมมีเงา ที่ใดมีคนชื่นชมเรา ที่นั่นจะมีคนนินทาตามเรามาทันที เมื่อใครพูดถึงเราในเรื่องดีๆ จะมีคนถามมาทันทีว่านั่นจริงหรือ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใส่ร้ายพูดถึงเราไม่ดี เขาจะเชื่อทันทีโดยไม่มีคำถามใดๆมาถึงเราทั้งสิ้น เราไม่จำเป็นต้องอธิบายความสุขที่เรามีให้ใครฟังทั้งหมด เพียงแต่ว่าเราเลือกแบบที่จะมีความสุขในรูปแบบของเราเอง ใครที่เขาชอบเรา เราก็ขอบคุณเขา ส่วนใครที่ไม่ชอบเรา เราก็เดินห่างออกจากคนเหล่านั้นออกมา ต่างคนต่างไป เราเกิดมาเพื่อมีความสุขในรูปแบบของเรา ไม่ได้เกิดมาเพื่อเติมเต็มความต้องการของใคร เพราะฉะนั้นคุณเองก็มีความสุขในรูปแบบฉบับของคุณ กลับไปเติมเต็มความต้องการของตัวเอง กลับไปชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองทำและประสบความสำเร็จ คุณจะภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด ลองดูนะครับ และชีวิตคุณจะมีความสุข สวัสดี